สวัสดีค่ะ วันนี้ทำหอยทอดนะคะ วันนี้ทำหอยทอดให้ทานนะคะ มา มาค่ะ มาดูหอยทอดนะคะ หอยทอดให้กรอบๆค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ หอยทอด ทอดให้แป้งกรอบนะคะ วันนี้เราทำหอยทอด แล้วเราข้างล่างพอแป้งข้างล่างกรอบค่ะ เราก็จะกลับกลับหอยทอดนะคะ กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วทอดให้กรอบก่อนนะคะ เพื่อนๆทำทานกินที่บ้านก็ได้นะคะ ง่ายๆไม่ยากค่ะ อันนี้หอยแมงภู่ไม่ใช่หอยแมงภู่สดนะคะ มันจะมีหอยแมงภู่สดด้วยนะคะ อันนี้มันเราอยู่ ไม่ได้อยู่ตัวจังหวัดนะคะ อยู่ตัวอำเภอ เลยเอาหอยแมงภู่ ไม่สดนะคะมาทำ ทอดให้กรอบนะคะ แป้งให้กรอบก่อนนะคะ กำลังออกเหลืองเลยค่ะ กำลังน่าทานเลยค่ะ พอแป้งกรอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตอกไข่ลงไปนะคะ หอยลง ตอกไข่ไก่ค่ะ แล้วเราก็ ตักหอยมา วางบนไข่ค่ะ แล้วก็ขยี้ เพื่อนๆคะ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะ เปลือกไข่มีประโยชน์นะคะ เปลือกไข่อะ แล้วเราไปบด ละเอียดแล้วก็เอาลงไปใส่ ต้นมะนาว ต้นอะไรก็ได้ค่ะ ที่ไปเป็นปุ๋ยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา เอาถั่วงอกลงนะคะเพื่อนๆ มากบถั่วงอกนะคะ ปรุงด้วยผงนัวค่ะ น้ำตาลนิดนึง น้ำส้มสายชูนิดนึงค่ะอย่าใส่เยอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วตักใส่จานเลยค่ะ เพื่อนๆตักใส่จานนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตักใส่จานนะคะ หอยทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ผักข้างนะคะ มี หัวปีนะคะ หัวปีที่บ้านนะคะ หัวปี ใส่ อืม ถั่วงอกดิบค่ะ แต่เราไม่มีใบกุ้ยช่ายนะคะ เราเอาต้นหอมใส่แทนก็ได้ ถ้าใครจะทานต้นหอมนะคะ ใส่ข้างๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆ มาเรามาทานหอยทอดด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ